เฮ้ยเพื่อนมา มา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  พี่แบนครับพี่แบนครับผมขอแบบ switch mood แบบมันๆเลยได้ป่ะ สำหรับเพลงต่อไปเนี่ยเราจะเราต้องแบบ mood แบบ up ขึ้นมาหน่อยเพราะนั้นเดี๋ยวผมจัดให้เพื่อนมา
อ่ะ
มาครับพี่แบนผมขอแบบแจ๊สแจ๊สเลยมา
เป็นแบบโพล่าแล้วว่า หมด
อ่ามาแล้วมาแล้ว ครับทุกคนก็นั่นแหละ
หมดกัน
เราต้อง นี่แหละมันเป็นการมันคือคอนเสิร์ตมันมีหลายอารมณ์ ก็คือนั่นแหละคือ ที่ทุกคนบอกชอบบอกว่าเนี่ยทุกคนได้ความสุขจากพวกเราใช่ไหม พวกเราเป็นความสุขให้ทุกคน อย่างล่าสุดผมเห็นเนี่ยอะไรนะไอไอคลิปวิดีโอ เก้าสิบเก้า problem ใช่ไหมแล้วก็มีหน้าพวกเราถ่ายหน้าพวกเราแล้วก็ ปัญหาก็จะลดลงไปเหลือศูนย์ผมจะบอกว่าเออมันก็ตรงกับชีวิตผมเหมือนกันที่แบบบางทีผมกลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ย ดู Twitter อย่างเงี้ยล่าสุดเจอมีม phutatchai หมีแพนด้าอย่างเงี้ยชุด Transformer คือมันก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าเอาเลยผมชอบผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันเป็นสีสันในชีวิตผมแล้วก็ทำให้ผมยิ้มได้ก่อนนอนเหมือนกันอย่างบางวันเนี่ยผมเหนื่อยมากผมเจอมีมผมเจอคลิป TikTok เนี่ยแบบบางทีให้ผมเป็นพระเอกหนังโอ้โหโคตรเท่เลยจริงจริงโคตรโคตรเท่โคตรเท่ผมผมชอบมากก็ นั่นแหละครับก็เพื่อนผมเนี่ยดึงซึ้งไปหมดแล้วขอบคุณทุกคนไปหมดแล้วอย่างสุดท้ายครับทุกคนเดินทางอย่างสวัสดิภาพครับปลอดภัยครับ
ผมให้คนนี้ เอ็ม วี พี ของนี้จริง
ดีคุณต้องขอบคุณผมนะไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ยเพลงต่อไปเราจะเฉิดฉายกันยังไง
ครับ
ชื่อเพลง
จริงจริง